กลับมาอีกครั้งกับ Battle of the Year Thailand สองพันสิบ ช่วงนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมการแข่งขันชิงแชมป์ภาคอีสานกัน อย่าเสียเวลาเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
I'd like to return to the classics.
Battle of the Year soundtrack.
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ต้อนรับคุณรัฐอักษรานุเคราะห์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท adamas เวิลด์จำกัด แม่ วันนี้น้องๆมากันเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ มีอะไรฝากเด็กๆเยาวชนคนไทย หัวใจบีบอยไหมคะ
โอเคก็ ผมรู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ได้เห็นพัฒนาการของ b-boy ทางภาคอีสานนะครับ จากการสังเกตดูเนี่ยผมคิดว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
ภาคต่างๆหนาวแน่ หนาวจริงๆ เพราะผมเห็นพัฒนาการที่ที่น่าปลื้มใจมากนะครับ เรามีเวทีให้พวกคุณแล้ว คุณจงใช้เวลาและเวทีสถานที่นี้ให้อย่างคุ้มค่าที่สุดแสดงพลังของคุณออกมานะครับ ปล่อยของที่คุณมีทั้งหมดออกมาให้ชาวโลกเขาเห็นว่าคุณก็เป็นคนที่มีความสามารถระดับโลกเหมือนกัน
และตอนนี้ค่ะ ความซ่าของเวที Battle of the Year Thailand สองพันสิบ ก็พร้อมที่จะระเบิดแล้ว Easy Crew
รู้สึกดีฮะที่ได้เข้าร่วมรายการนี้ก็ ลงก็เกือบทุกปีแล้วครับ ลงมา กี่ปีแล้วสามปีแล้ว พวกเรา Easy Crew
Battle of the Year.
ก็มาครั้งนี้ก็เป็นงานแรกก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มั่นใจว่าเด็กๆนะครับมาที่นี่เพื่อจะมาเก็บประสบการณ์นะครับพวกเราทีม Battle เลียว
The house. Rock on. Rock, rock on. Rock, rock, rock on. Rock, rock on.
Rock, rock, rock on. Rock, rock on.
นานๆทีหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งแล้วก็อยากมาร่วมสนุกไม่ซีเรียสว่าจะแพ้หรือชนะ แต่ว่าก็เต็มที่นะครับพวกเรา Street King
ครับก็รู้สึกดีครับ รู้สึกตื่นเต้นมาก ก็สู้ๆครับ
เอ็ม เอส ยู สู้
เวทีนี้เป็นเวทีที่ ใหญ่ครับผมสามารถนำ b-boy ที่อยู่ในประเทศไทยเป็นตัวแทนระดับประเทศไปแข่งขันยังต่างประเทศได้ครับผมเพราะพวกเราคือ Full Band Crew
การเตรียมทีมปีนี้ก็เราเตรียมทีมกันมาประมาณ ห้า เดือนได้ครับผม ก็เต็มที่ครับ Sweet Monkey Go!
สำหรับ Battle of the Year ในแบบของพวกเรานะครับ มันคือการแสดงออกซึ่ง character ของตัวพวกเรา ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า One Piece character ของพวกเราคือคนอีสาน และเราก็ได้นำเรื่องราวของความเป็นอีสาน มาประยุกต์มาใช้ในการทำโชว์ของพวกเรา One Piece คนอีสาน
เป็นงานที่ b-boy ทุกคนใฝ่ฝันครับผมอยากจะมาพวกเราก็เลยแบบอยากจะมาลองมาแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
พวกเราคือบ้านนิวโซ
Battle of the year.
ครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่สนับสนุนให้เวทีนี้เป็นการแข่งขันที่ดีนะครับ
พวกเราคือทัพโยดีธานี
People just watching won't understand the adrenaline rush that overcomes a man. The music awakens this primal feeling, causing circle makers to believe they're dreaming. Two opposing forces ready for war, not with gun in hand, but skill on the dance floor. Contest to see who will reign supreme in galaxies astronomers has never ever seen. Got you bobbing your head, you say you don't like the dance. Can't resist me and my b-boy stance. Graffiti all around, the D J bring the sound, the M C.
Battle of the year.
มั่นใจก็มั่นใจครับ มั่นใจมากครับ
พวกเราเคซี่มังกี้คู่เฮ้
Battle of the year.
ทีมที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งได้แก่ทีม One Piece Crew ส่วนทีมที่ได้ที่สี่ที่จะมา battle กับ One Piece Crew ได้แก่ทีม Easy Crew โอเค และทีมที่ได้คะแนนเป็นลำดับสองของการ perform รอบแรกได้แก่ทีม ทีม ทีม Full Back ค่ะ ซึ่งคุณจะได้ battle กับทีมที่ได้คะแนนอันดับสามอีกหนึ่งทีมที่จะได้ battle กับทีม Full Back ได้แก่ทีม ทีม เอ็ม เอส ยู Crew อีกหกทีมไม่ไกลค่ะคุณคือสุดยอด Battle of the Year Thailand ของภาคอีสานแล้ว
Battle of the year.
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับผู้ร่วมการแข่งขันทั้ง สิบ ทีมที่โชว์ความสามารถกันออกมา ช่วงหน้าเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าทีมไหนจะได้เป็นทีมตัวแทนระดับภาคอีสานกัน จะมีทีมไหนกันบ้าง พักสักครู่เดี๋ยวกลับมา